เอาแล้วพี่น้อง สส ชัชวาล แพทยไทยไม่ทนพี่น้อง ทำไมให้ชาวนาเสียโอกาส ไร่ละพันล่าช้า ชาวนาโอดครวญ กราบสวัสดีกับ FC สู่ผู้สู่คนกับเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ กราบสวัสดีกับ FC ประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือว่าประเทศลาวเนาะครับเนาะ สปป.ลาว ก็ FC ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก็กราบสวัสดี สส ชัชวาลไม่ทนพี่น้อง ทำไมให้ชาวนาเสียโอกาส ไร่ละพันล่าช้า มื้อนี้ท่าน สส ชัชวาล แพทยาไทย เพิ่นได้ออกมาเว้าว่า ตอนนี้นี่ ชาวนาเสียโอกาส เสียโอกาสอีหยัง เพราะว่ามาตรการที่ออกมานี่ <laughs> คลอด ครม. เมื่อวานนี่ เห็นบ่ ครม. เมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมานี่ คลอดออกมาเมื่อวาน บอกว่ามาตรการชะลอการขายข้าวแน่ หยังแน่ เบิ่งติล่ะ ออกมาจนเกษตรกรชาวนาจะขายข้าวเบิดละ ข้าวอะ เกษตรกรขายข้าวเกือบเบิดละ ทุ่งกุลาร้องไห้ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เขาขายข้าวเกือบเบิดละ ขายข้าวสด ทั้งข้าวสดข้าวแห้งนั่นล่ะ เขาขายกันบัดนี้ แล้วทีนี้มาตรการรัฐบาลเพิ่งออกมา ชะลอการขายข้าว ตอนนี้ออกมาตันละ 14,000 15,000 13,000 หมื่นหยังกะซ่าง เท่าใดกะซ่าง แพงปานใดกะซ่าง ชาวนาบ่มีข้าวขายแล้ว เพราะว่าเอาไปขายเบิดแล้วเนาะครับเนาะ นี่เฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่ เฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่ มันเสียโอกาส เพิ่นว่า อ่ะ ไปรับชมรับฟังกับท่าน สส ชัชวาล แพทยาไทยก่อนพี่น้อง สส น้ำดี จังหวัดร้อยเอ็ด กระบอกเสียงชาวนาโดยตรง
พี่น้องสวัสดีครับ ผู้แทนบิ๊กชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขต 7 พรรคไทยสร้างไทยครับพี่น้องครับ 29 พฤศจิกา 2567 ประชุม ครม. สัญจรมื้อนี้นะครับ คณะรัฐมนตรีเปลี่ยนบรรยากาศไปประชุมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมก็พยายามติดตามความคืบหน้าเรื่องมาตรการเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีมาตรการใดๆ นะครับ จากการประชุม ครม. ของมื้อนี้คลอดออกมาเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ก็ยังบ่ทันได้ผ่าน ครม. มาตรการพยุงราคาข้าวนะครับ จำนำยุ้งฉาง สินเชื่อชะลอ สินเชื่อรวบรวม ก็ยังบ่ทันผ่าน ครม.
ก็จักว่ามันติดขัดอีหยังนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 ที่ผ่านมาที่ นบข. อนุมัติหลักการเพื่อให้เข้า ครม. แต่ว่า ครม. ก็ยังบ่ทันผ่าน นี่คือล่าสุดนะครับ เอาเถอะครับพี่น้อง มันสิผ่านบ่ผ่านก็ซ่างหัวมัน ถึงแม้ว่ามันสิผ่านออกมาตอนนี้ แต่เฮาก็บ่มีข้าวไปขายคือเก่านะครับ นี่คือความล่าช้าของรัฐบาลในการทำงานที่ผ่านมา เดี๋ยวเบิ่งติล่ะ ข้าวข้างหลังหมดแล้วครับ บ้านผมทงกุลาฮ้องไห้ เอาข้าวไปขายหมดแล้ว ได้กิโลละ 11 บาทแน่ 12 บาทแน่นะครับ ณ ขณะนี้ข้าวขึ้นไปที่ 13 บาท 14 บาท มาตรการพยุงออกมา คันเฮ็ดให้ราคาข้าวอยู่ที่ 15 บาท 16 บาท มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาขายข้าวหมดแล้ว นี่คือความจริง คันรัฐบาลจริงใจจริงๆ เหตุการณ์แบบนี้บ่ควรเกิดขึ้นครับ ปีหน้าเอาใหม่เด้อครับ ผมเรียกร้องให้รัฐบาลถอดบทเรียนนะครับ จากเหตุการณ์ของปีนี้ อย่าให้มันช้าแบบนี้ เพราะพี่น้องเกษตรกรชาวนาเสียโอกาสเสียประโยชน์นะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ ก็ยังถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าหลายหม่องหลายบ่อนได้ผลผลิตค่อนข้างดีปีนี้ แม้ว่าสิมีน้ำท่วมฝนแล้งแหน่บางหม่องนะครับ แต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหาย ก็ดีใจนำพี่น้องเกษตรกร ก็รอติดตามไปนำกันครับ ว่าวันที่ 3 ธันวา ได้ยินว่าจั่งซั้น สิมีการประชุม ครม. นัดต่อไป เรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาสิเอาเข้า ครม. หรือบ่ รอติดตามไปนำกัน เป็นกำลังใจพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ
อ่ะ นี่แหละครับ น้ำเสียงของท่าน สส. ชัชวาล แพทยาไทย น้ำเสียงจริงใจพี่น้อง คนแบบนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นผู้ที่ติดตามในส่วนของเงินไร่ละพัน และก็ผลประโยชน์ให้กับเกษตรกรมาโดยตลอด ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะพี่ ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ ปีกายล่ะ เพิ่นก็นำเรื่องเข้าสู่ ครม. คอยไปทวงถาม ปกป้องผลประโยชน์ให้กับเกษตรกรชาวนา หา สส. แบบนี้ยาก นี่จังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7 ก็ถือว่ามีความโชคดีหลายหลายเติบเนาะครับเนาะ ที่มี สส. น้ำดีแบบนี้ แล้ว สส. จังหวัดอื่น เขตอื่น อยู่ไสเบิด ที่พ่อใหญ่กานต์เห็นก็จะมีคอยเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนา แต่ว่าถามแบบถามให้มันแล้วๆ หรือว่าถามพอให้ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็มีเด้ <laughs> สส. บางท่านเนาะครับเนาะ สส. บางท่านก็เหมือนกับว่าเฮ็ดเพื่อที่จะเอาชื่อเสียงก็มี <laughs> เพื่อที่จะบ่ให้ชาวนาได้ติเตือนก็มี นั่น เป็นจั่งซั้นก็มี แต่ว่ามี สส. น้ำดีอีกหลายๆ ท่านเนาะครับเนาะ ที่พ่อใหญ่กานต์เบิ่ง บ่ว่าจะเป็น สส. หญิง แล้วก็ท่าน สว ก็มีเด้ ที่เพิ่นเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาเฮา ว่าไร่ละ 1000 บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนเนี่ย สมควรที่จะให้ชาวนาสู่ปีสู่ปี และก็บ่สมควรที่จะช้าแบบนี้ บ่สมควรที่จะช้าเลย ที่จริงมานี่ มาตรการซุมนี้นี่ พ่อใหญ่กานต์ว่า ค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าว หรือว่าค่าปักดำ หรือว่าค่าอิหยังก็ซ่างนี่ ที่จริงมาน่าจะได้ก่อนลงมือทำนาพุ้นเด้ ก่อนลงมือทำนา ชาวนากำลังเตรียมดิน กำลังไถหว่านนี่ กำลังไถกบนี่ กำลังไถเพื่อที่จะเตรียมลงนาปี มันน่าจะได้แต่ต้นปีพุ้น พ่อใหญ่กานต์ว่ามันถึงจะทันการเนาะครับเนาะ จะมีภาครัฐบาลชุดไหนที่เห็นใจชาวนาแบบนี้ โอ้ ยากเนาะครับเนาะ มีแต่ว่ากว่าจะซ่อยเหลือได้นี่ เห็นบ่ พยุงราคาข้าว ข้าวเบิด เกษตรกรจะเอาไหนมา ขายเบิดล่ะ มีส่วนน้อยที่จะตากข้าวไว้ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็คือกัน ตากข้าวไว้ เอาครึ่งต่อครึ่งละ ที่เพิ่นไปขายก็มี ครึ่งต่อครึ่งละ แม่นบ่ แต่ว่าปีนี้นี่คนเทขายข้าวสดหลายเติบ ไอ้ที่มีก็บางส่วนก็ตากไว้ครึ่งหนึ่งก็มี เอาไปขายสดครึ่งหนึ่งก็มี เพราะว่าย้อนหยัง เพราะว่าย้อนว่าไปเอาปุ๋ยเพิ่นมาก่อนจั่งซี้นี่ หรือว่าเอามาให้ค่ารถไถรถเกี่ยวจั่งซี้นี่ เนาะครับเนาะ ถ้าหากว่ามาตรการภาครัฐบาลออกมาเร็วๆ พ่อใหญ่กานต์เชื่อว่าชาวนาก็คงบ่เป็นตาจนแบบนี้ ที่ต้องจำใจขายข้าวนะ เคยมีบ่พี่น้อง เคยเป็นบ่ อ่ะ ทีนี้ไปฟังในส่วนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พ่อใหญ่กานต์เอามานำเรียน เอามาให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าย้ำชัดๆ ว่าวันที่ 3 เด้ เพิ่นว่าวันที่ 3 จะนำเรื่องไร่ละพันเข้าสู่ ครม. ก็ลองไปฟังเบิ่งว่าเพิ่นมีคำเว้าหนักแน่นส่ำใดนะครับเนาะ ชาวนาจะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ใด บ่แม่นนึกจะเลื่อนก็เลื่อน นึกจะหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าตอนเว้าออกมานี่ เหมือนกับว่าบ่ได้คิดหน้าคิดหลัง ติดหั่นติดนี่ เอาไปฟังเบิ่งครับ
วันเข้าจากโครงการ อังคารที่ 3 เนี่ย เข้าจากโครงการชะลอสินเชื่อ โครงการสินเชื่อชะลอการขาย แล้วก็สินเชื่อรวบรวมข้าวที่ของเกษตรนะคะที่เข้าผ่านเรียบร้อย ก็เหลือไร่ละพันวันอังคาร เขาบอกต้องรอความเห็น เวียนความเห็นหน่วยงาน เขาอยู่ใน นบค หมดเลย <laughs> บอกไม่ได้ต้องเป็นทางการอีกที
อ๋อ ไร่ละพันเข้าวันอังคารนี้
อังคารหน้า
อังคารหน้า
อังคารที่ 3 เนี่ยค่ะ อังคารที่ 3
ครับ
ที่จะถึง
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อ่ะ นี่ล่ะครับ แม่ใหญ่นฤมล <laughs> แม่ใหญ่นฤมล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พุ้นเด้ ความรู้เพิ่นหลาย เพิ่นได้เป็นในปีนี้ก็ รัฐบาลชุดนี้ของแพทองธาร เพิ่นก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าหั่นล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วก็ยืนยันเนาะครับเนาะว่าวันที่ 29 นี่บ่ได้เข้าสู่ ครม. เปลี่ยนไปเป็น เลื่อนไปเป็นวันที่ 3 ธันวา ถ้าวันที่ 3 ธันวา ถ้าเรื่องบ่เข้า ครม. โอ้ย พ่อใหญ่กานต์ว่าเชื่อถือบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะครับเนาะ ถ้าวันที่ 3 นี่ ถ้าไร่ละ 1000 ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง หรือว่ายังบ่ทันได้คลอดออกมานี่ ครม. ยังบ่ทันได้เห็นชอบนี่ พ่อใหญ่กานต์ว่าคำเว้าเชื่อถือบ่ได้แล้ว เป็นโรคเรื้อนบัดนี้ เลื่อนไป คิดจะเลื่อนก็เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไป ทั้งๆ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ มันบ่ได้สร้างความเชื่อมั่นหรือว่าความน่าเชื่อถือให้กับเกษตรกรชาวนาเลยเนี่ยนะ อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เฮาก็มองในแง่บวก เฮาก็มองในแง่ดีไว้ว่าเพิ่นอาจจะติดภารกิจ หรือว่าอาจจะติดเทคนิคแบบที่เพิ่นว่าหั่นล่ะเนาะครับเนาะ เพราะว่าเรื่อง นบข. มันผ่านเบิดแล้ว แล้วต้องขอความเห็นชอบจากผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้น <laughs> หลายๆ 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 ฝ่ายเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นพรรคร่วมนะ เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็มาลองเบิ่ง มารอลุ้นว่าวันที่ 3 ธันวาจะได้หรือบ่ได้ ถ้าหากว่าบ่ได้อีหลี พ่อใหญ่กานต์ว่าวันที่ 3 ถ้าบ่ได้นี่ พ่อใหญ่ชัชวาลบ่อยู่ละ บ่ทนแน่นอน บ่ทนแน่นอนพี่น้อง พ่อใหญ่ชัชวาลแพทย์ยาไทยนี่จะต้องออกลงมาแน่นอนละ เราเดือดร้อนแทนชาวนาอีหลีเด้ พ่อใหญ่ชัชวาลแพทย์ยาไทยนี่ สส. น้ำดี จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ละ มีอยู่ผู้เดียวนี่ที่เพิ่นคอยเป็นกระบอกเสียงให้กับเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะบ่ทนคือกัน จะต้องไปทวงถามคือกันนะพี่น้องเนาะครับเนาะ หาคำตอบมาให้กับพี่กับน้องกับเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศคือกัน มารอฟังเบิ่ง มารอลุ้นเบิ่งเนาะ อีกบ่กี่มื้อ บ่เป็นหยัง อีกบ่กี่มื้อ อีกบ่กี่มื้อก็ฮอดวันที่ 3 แล้ว ก็มารอเบิ่ง มันจะข้ามปีแล้วเด้นี่ มันจะข้ามปีแล้ว ถ้าข้ามปีนี่ โอ้ย แย่เลยแล้วเนาะครับเนาะ เกษตรกรชาวนาไทยเฮา เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ